สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน ให้เราดูอีกสูตร ไม่ต้องบวกต้องลบมีเยอะ <laughs> เราใช้เลขวิ่งจับเอาเนาะเลยตัวเดียวกันหมด ผิดก็ผิดถูกก็คือถูก ไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เราจะใช้สูตรนี้ แต่มันเข้าตัวกลับนะ เรากลับด้วย เราใช้เลขวิ่งตัดเอา ไม่ชอบเราก็ตัดออกไป แต่สี่หางนี่เราต้อง <laughs> ต้องใช้มัน แต่มันเป็นตัวกลับ หลักร้อยก็ผิด ผิดหมดเลย จับไม่ถูกตัว สี่หางเอง ถ้าเราเล่นสองตัวก็มีสิทธิ์ได้ ไปดู ประจำวันที่ สิบหก ทับหกทับหกเจ็ด บนที่สาม บนที่สามเราจะใช้เลข ที่ออกก็คือหนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดแต้มมาหนึ่ง เจ็ดแล้วก็ บวกสองนะคะ เป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง บวกห้าก็คือ สี่ ห้า หก เก้าบวกห้า ศูนย์บวกห้า หนึ่งบวกห้านะคะ จะใช้เลขแทนกันก็คือเอาหกมาตั้ง หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง สี่ห้า เพราะว่าหกมันชนกับตัวนี้เราไม่เอามา เก้า จับคู่ก็คือศูนย์ หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แปดชุด แต่เราไม่เอาเราก็ตัดออกไป จงไว้สีหางนี่แหละ <laughs> เอาไว้แค่สีหาง ถ้าเรากันกันหลุดก็จัดหมด ถ้ามันชนตัวไหนเยอะเราก็เอาตัวนั้น แต่บางทีชนเยอะๆก็ไม่เข้าอ่ะ อย่างงวดที่แล้วนะเก้าสองอ่ะ โอ้ยเน้นๆ แต่ไปออกสามเก้าเก้าสามจ้อย เลขที่ออกไปก็คือ เข้าไปที่หกศูนย์ล่าง ไม่เข้าได้งวดที่แล้วเอาไปเข้าล่าง ต่อมาก็คือหกเก้าศูนย์ หกศูนย์ ก็คือ เก้า บวกกันได้เก้า ลดแต้มไปหนึ่ง แล้วก็มาหนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปด นี่บวกสอง นี่บวกห้าบวกห้าบวกห้ามันจะได้สามตัวนี้ ก็คือ สองสามมาตั้ง หกเจ็ดมาตั้งแปด เพราะมันมีอยู่แล้วเนาะแปดก็ตัดออกไป อันนี้ก็ตัดออกไป ก็คือสองแปด เราจะใช้เลขตัวกลางจับเอาได้มันกลับได้ทุกตัวเนาะ กลับ ด้วยนะคะ สองเก้า สามแปด สามเก้า สองหก สองเจ็ด สามหก สามเจ็ดเราตัดสี่ตัวนี้ออกไปถ้าเรา แต่บางทีมันก็เข้า <laughs> แต่กันไว้ เลขที่ออกไปก็คือ ตัวนี้ หลักร้อย ตัวนี้เข้าอยู่หลักร้อย เพราะว่ามันได้โต๊ดอยู่ เก้าศูนย์หกเนาะ ศูนย์บวกสี่ สี่บวกสี่ได้แปด ห้าไม่มีก็เลยไม่เข้า ผิดเลยเอาสูตรนี่แหละเป็นหลัก ถ้าเราศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่งบวกสี่ได้ห้า แล้วเราก็จะใช้เลขหกบวกศูนย์บวกเก้า มันก็ได้ห้าหกเจ็ดแปด ชนที่แปดเราเอาแปด ห้ากับศูนย์แต่เราไม่เอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าก่อน มันก็เราเอาแปดมันก็มาที่แปด สามเก้า ศูนย์สามเก้า สี่สามเก้า ผิดจอย ผิดนะคะ แต่สองตัวเข้าอยู่เพราะว่าอันนี้มันเน้นสองตัวเนาะ มาดูที่เราจะใช้ ก็คือห้า เก้าสามเหมือนเดิม ล่างไปที่สี่สอง เก้าบวกสามเป็นสิบสอง เดินหน้าเป็นหนึ่งแต้ม เก้าละสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ ห้าหก บวกห้าบวกห้าบวกห้าเป็นเก้าสี่บวกห้าเป็นเก้าห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ห้าบวกหกก็เป็นหนึ่ง เอาห้าหกมาใส่ตรงนี้ เก้าศูนย์มาใส่ตรงนี้ ใช้ตัวนี้นะคะ เออผิด ก็คือหนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้า สองหก <laughs> สูตรเลขนี่เอ้ย เราใช้เลขวิ่งจับเอามาเลยได้ตัวเดียว ถ้าเราจะใช้มันก็อย่างนี้แหละ แต่มันไปตรงกับเลขวิ่งเราเองเนาะ ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเก้า หกศูนย์ ไม่แน่นะคะ หกอาจจะมา ถ้าหกไม่มามันก็มาตัวนี้ หนึ่งห้า ตัวเดียว หนึ่งห้า กับหกศูนย์นี่แหละ กันไว้ หลักร้อยเราเหมือนเดิมเอาสาม บวกสี่ได้เจ็ด ผิดแล้วมันก็ต้องเข้าเลยเนาะ สี่บวกเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ด ห้า เก้า สาม บวกกัน หลักร้อยเด้อนี่ บวกเก้าคงที่ แบบเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ชนที่เจ็ด ชนที่เจ็ด <laughs> กันไว้คือแปดเนาะ กันกันไว้คือแปดก็คือสาม หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้า กันไว้คือสาม เพราะมันศูนย์ที่สามแปดเจ็ด สามแปดเจ็ด สามตัวเลย โอ้ยแปดจะมาอีกไหมเนี่ย กันไว้คือแปด หนึ่ง หกจะมาด้วยกันอีกไหม เอาหกดีกว่าเพราะว่าเลขคงที่มันจะมาที่หกเจ็ด เก้า สามตัวถ้าเราได้เลขเด่นมาจับเอาเลย <laughs> จะจับให้ดูนะเลขเด่นของเรามีหนึ่งกับสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้ามันมาเข้าที่หนึ่งหกเนี่ยเอาตัวนี้เลย เปลี่ยนด้วยหลักร้อยเอาเป็นหกก็ได้ อย่าลืมหกนะคะ หนึ่งหก <laughs> เลข เลขอะไรนะ คงที่ของปีนี้เลยหกเจ็ดเก้า เราใช้พศบวกกันมันมันจะมาตรงกับตัวนี้เลย ใช้เลขพศบวกกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ สองหางหนึ่งห้าหนึ่งหก แต่สูตรมันมาหนึ่งห้าแต่ชอบหนึ่งหก ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า